วันนี้นะครับผมจะมาเปรียบเทียบไฟทั้ง 3 ตัวของ Ulanzi นะครับซึ่งเป็นไฟสำหรับสายพกพาหรือว่าคนที่เป็นช่างภาพสายอีเวนต์น่าจะชอบครับ ลองดูคลิปนี้เพื่อเป็นการตัดสินใจครับ และคลิปนี้นะครับก็สนับสนุนโดย Ulanzi Thailand เช่นเคยครับ ต้องขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ
ไฟที่ผมพามาดูในวันนี้นะครับ จะมีทั้งหมดด้วยกัน 3 รุ่นด้วยกันครับ ประกอบไปด้วย UA12 UA20 แล้วก็ AL60 ครับ ทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ จะมีคุณลักษณะการใช้งานที่คล้ายๆกันครับ ก็คือการสูบลมเข้าไปนั่นเอง ทั้ง 3 ตัวนี้ก็เลยเหมาะที่จะเป็นไฟที่นำออกไปด้านนอก เพราะว่าพกพาสะดวกนะครับ แล้วก็สามารถเก็บได้เล็ก และมีน้ำหนักที่เบาด้วยครับ ลองไปดูพร้อมๆกันดีกว่าว่าไฟทั้ง 3 ตัวนี้แตกต่างกันอย่างไรครับ
ทั้ง 3 รุ่นก็จะมีขนาดน้ำหนักที่ต่างกันนะครับ แต่ก็จะมีความคล้ายกันอยู่ 2 รุ่นนะครับ ก็คือ UA12 แล้วก็ UA20 ผมขอเริ่มจาก 2 ตัวนี้ก่อนนะครับ โดยตัว UA12 แล้วก็ UA20 เนี่ยจะต่างกันที่ขนาดความยาวนะครับ แล้วก็ความแรงของไฟนะครับ ส่วนแบตหรืออะไรเนี่ยเหมือนกันทุกอย่างครับ ฟังก์ชันทุกอย่างเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของที่เขาให้มาในกล่องกันดีกว่าว่ารุ่นนี้เขาให้อะไรมาบ้างนะครับ โดยของที่ให้มานะครับ ไฟทั้ง 2 ตัวนี้จะมีเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือถุงใส่ไฟครับ แล้วก็ USB Type A to Type C นะครับ แล้วก็ Magnetic Stand ครับ ซึ่งจุดเด่นของไฟตัวนี้นะครับ ก็คือน้ำหนักที่เบามากๆครับ นี่ผมชูให้ดู อันนี้ก็เป็นตัวที่ยังไม่ได้สูบลมนะ เนี่ยมันก็จะพับเก็บได้แบบเล็กมากๆเลยนะครับ สามารถใส่กระเป๋ากางเกงไปได้เลยนะครับ อันนี้เป็น UA12 นะครับ ซึ่งเวลาที่เราพับเนี่ยขนาดของ UA12 กับ UA20 เนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ เวลาพับแต่เวลายืดหรือกางออกมาเนี่ยจะมีความยาวต่างกันอยู่ที่ประมาณ 30 เซนนะครับ ตัวใหญ่เนี่ยจะยาวอยู่ที่ประมาณ 90 เซนนะครับที่ผมวัด ส่วนตัวเล็กเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 60 เซนนะครับ อันนี้ผมวัดจากหูนะประมาณนะครับ อาจจะไม่ได้เป๊ะมากแต่ก็คร่าวๆประมาณนี้เผื่อใครจะไปวัดเทียบนะครับ ถ้าถามว่ามันดียังไงนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างมีความเจ๋งนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมบอกข้อดีทีละข้อแล้วกันนะครับ ข้อดีของไฟพวกนี้นะครับ เวลาที่เราเอาไปถ่ายแบบซีนที่มันแบบหลีกไฟยากๆ หรือว่าถ่ายในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ลองไปใช้มาแล้วนะครับ อันเนี้ยข้อดีของมันคือเป็นแม่เหล็กด้วย มีน้ำหนักเบาใช่ไหม เวลาเราสูบเต็มนะครับ มันก็จะ แปะอย่างนี้ได้เลย แล้วก็เป็น softbox ในตัวนะครับ ซึ่งไอ้ความที่มันเป็นเหมือนห่วงยางนะครับ ถ้าใครแบบเคยเป่าลมเป็ดห่วงยางตามสระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย คือจะคล้ายๆกันเลยนะครับ วัสดุจะเป็น TPU นะครับ เวลาที่เราเป่าไปเนี่ย มันก็จะทำให้ไฟเนี่ยมีความ soft มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อควรระวังนะครับ เวลาที่เราเปิดใช้เนี่ย เราต้องเป่าก่อนนะครับ อันนี้แนะนำให้เป่าก่อน เพราะว่าเวลาที่เราเปิดไฟเนี่ย ไฟค่อนข้างมีความร้อนนะครับ เขาก็จะเขียนเตือนไว้แล้วว่าให้เป่าลมก่อนใช้งานนะครับ แล้วก็จุดที่ดีอีกจุดหนึ่งก็คือพวกแม่เหล็กที่เขาให้มานะครับ แม่เหล็กที่เขาให้มาเนี่ย เราสามารถเอาไปแปะตามที่ต่างๆได้เลย เนี่ยเดี๋ยวผมยกตัวอย่าง เนี่ยครับแปะได้เลยนะครับแล้วแม่เหล็กที่เขาทำมาเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นมากๆนะครับแล้วก็นอกจากแม่เหล็กเนี่ยเขาก็จะมีที่ยึดมาให้นะครับตัวเล็ก UA12 เนี่ยก็จะมีที่ยึดมาแค่2จุดนะครับแต่จริงๆก็เกี่ยวพอแล้วนะครับเวลาเราเป่าลมเข้าไปเนี่ยมันจะไม่เหี่ยวแบบนี้เดี๋ยวผมลองสาธิตให้ดูซึ่งเวลาที่ผมเป่าลมเข้าไปเนี่ยนะครับผมก็จะใช้นี่ตัวนี้นะครับตอนแรกก็จะใช้ปากเป่าแต่ก็ดูไอ้นี่เกินไปนะครับเดี๋ยว เป่าไปนานๆมันจะไม่ดีเอาอันนี้ก็เป็นของ Ulanzi อันนี้ผมซื้อมาเองนะครับซึ่งเป็นที่เป่าลมที่ผมชอบมากๆเพราะว่ามันแรงนะครับเนี่ย ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับแต่ก็รีวิวให้ดูแล้วเหมือนเขาคิดมาแล้วว่ามันต้องใช้คู่กับไอเนี่ยเพราะว่ารูเป่าลมของเขานะครับจะมีขนาดเท่ากับปากของมันเลยนี่ ใส่ได้พอดี เนี่ยคุณคิดดูถ้าเราแบบเป่าเนี่ยจะใช้เวลานานขนาดไหนพอเวลามันตึงเนี่ยมันก็จะไม่งอแล้วเห็นปะแต่ข้อดีเวลามันงอเนี่ยเราก็สามารถงออย่างนี้ได้เพื่อแบบบางทีเราจะไปถ่ายพวกสินค้าใช่ไหมครับเราก็งอแบบเป็นครึ่งวงกลมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ได้เลยนี่ก็เจ๋งมากๆแล้วก็สเปคที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับมันกันน้ำครับทุกคนมันเป็น IP67 นะครับก็คือกันฝนตกได้เลยนะครับแต่เวลาใช้งานก็ต้องเช็คให้ดีว่าเราปิดรู Type C หรือว่าไอ้พวกรูลมออกอะไรรูลมเข้าอย่างเงี้ยดีหรือยังนะครับซึ่งความแตกต่างนะครับของตัวเล็กกับตัวใหญ่เนี่ยนี่เลยนะครับก็คือหูจับอันนี้จะมีมาให้ทั้งหมด3จุดนะครับรวมตัวเกี่ยวด้วยเนาะแล้วแม่เหล็กก็จะเพิ่มมาอีกจุดหนึ่งนะครับเป็น 1 2 3 4 แต่จริงๆไอ้ magnetic นะครับเขาให้ใช้กับไอ้ตัว2จุดตรงนี้เขาออกแบบมาแล้วเพราะว่าตรงปลายนี่มันจะมีความหนักสุดนะครับเพราะว่ามันเป็นแผงควบคุมอะไรอย่างงี้ด้วยเนี่ยเวลาติดไปแล้วแบบมันยึดอยู่เลยนะอันนี้ magnetic stand ก็ค่อนข้างชอบนะครับทำให้เราแบบ rig กับขาตั้งหรือว่า C stand ง่ายขึ้นมากๆเลยไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าไฟมันน้ำหนักเบามากๆนะครับตัวเล็กกับตัวใหญ่ก็จะต่างกันประมาณนี้แล้วก็ขนาดไฟที่ต่างกันนะครับก็คือตัวเล็กเนี่ยมีขนาด 12 วัตต์นะครับตามชื่อเลยส่วนตัวใหญ่เนี่ยก็จะ 20 วัตต์ครับก็ถ้าคิดว่าถ่ายกลางคืนหรือว่าเอาไปหยอดตามที่ต่างๆเนี่ย 12 วัตต์ก็เหลือเฟือนะครับแต่ถ้าใครอยากได้ความแรงขึ้นมามีเขาเรียก power ให้ใช้มากขึ้นครับเวลาถ่ายพวกแบบหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะได้ soft มากขึ้นเราเพราะว่าเราวางไฟห่างมากขึ้นมันก็จะมีความ soft มากขึ้นนั่นเองนะครับตัวใหญ่ก็อาจจะตอบโจทย์มากกว่านั่นเองส่วนเรื่องของแบตเตอรี่นะครับเขาก็จะให้มา 2,500 มิลลิแอมเท่ากันเลยนะครับ2ตัวนี้ตัวเล็กนะครับจะเปิด 100% เนี่ยได้ 75 นาทีนะครับส่วนตัวใหญ่นะครับก็จะเหลือ 55 นาทีนะครับเพราะว่าขนาดแบตเขามีขนาดเท่ากันนะครับก็ทำให้เวลาของตัวใหญ่เนี่ยลดลงมานั่นเองครับเวลาในการชาร์จของทั้ง2ตัวก็จะมีเวลาเท่ากันนะครับใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับหรืออาจจะเร็วกว่านั้นนิดนึงนะครับไม่มากเท่าไหร่เท่าที่ผมลองดูเนาะส่วนค่า CRI นะครับก็จะเท่ากันเลยก็คือ 95 บวกนั่นเองแล้วก็มีเอฟเฟกต์ทั้งหมด 12 โหมดนะครับเราสามารถเลือกได้แล้วก็ปรับค่าอุณหภูมิสีได้ตั้งแต่ 2,700 ถึง 6,500 นั่นเองครับน้ำหนักของทั้ง2ตัวนี้นะครับก็จะต่างกันอยู่ที่ 30 กรัมเท่านั้นครับซึ่งถือว่าต่างกันน้อยมากๆนะครับแทบไม่รู้สึกและเวลาพับตัวยาวเนี่ยมันก็ รู้สึกว่าพับเก็บมันก็สั้นเหมือนกันนะครับ สั้นพอๆกันเลยนะครับ เวลาแบบพกไปข้างนอกก็พกง่ายแน่นอนครับ ก็อยู่ที่ว่าชอบแบบเล็กสั้นๆ หรือว่าชอบแบบยาวๆอย่างนี้นะครับชั่งน้ำหนักดูเอาครับว่าบางทีเนี่ยไออันเล็กๆแบบนี้ก็มีประโยชน์อย่างที่ผม rig ให้ดูในห้องน้ำเงี้ยมันก็แบบมีความพอดีนะครับ ไฟลงมาก็สวยพอดีเลย
นี่ก็คือไฟนะครับ Ulanzi UA12 นะครับ 12 วัตต์ก็สามารถทำให้เราสร้างช็อตอะไรแบบนี้ได้แล้วนะครับ ไฟดวงเดียว อันนี้เป็น magnet ด้วยนะ มี magnet อยู่ข้างหลัง แล้วก็เป็น softbox ในตัว นี่ ช็อตนี้ยอด
ความยาวนี้อาจจะต้องแบบใส่ C stand เพิ่มเพื่อไม่ให้เวลาแบบไปติดข้างบนแล้วมันแบบงอลงมานิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทั้ง 2 ตัวนี้ ส่วนวิธีการใช้งานของไฟ 2 ตัวนี้นะครับ ก็ง่ายมากๆครับเขาออกแบบหน้าตามาได้แบบทุกคนก็น่าจะเข้าใจแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้กดปุ่มเปิดนะครับ ก็จะมีรูปเครื่องบินนะครับ แบบเป็น safety แล้วกัน เผื่อว่าเราเก็บไว้ในกระเป๋าแล้วมันกันเปิดเอง ก็คือกดเปิดทีนึงค้างไว้นะครับ แล้วก็กดค้างอีก 3 วินะครับ พอกดค้าง 3 วิเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นหน้าตาแบบมีจอ mini LED ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็ดูง่ายมากเลยนะครับ กดปุ่มเปิดปิดตรงกลางเนี่ยมันก็จะเป็นการเพิ่มทีละ 25%นะครับ เนี่ยไป 75 100 นะครับ แล้วมันก็จะบอกเวลาเฉลี่ยว่าใช้ได้อีกกี่นาที ก็มันจะแจ้งหมดเลยว่าแบตตอนนี้เหลือเท่าไหร่ ใช้ได้อีกกี่นาที ปุ่มด้านข้างซ้ายมือขวามือนะครับ ก็คือเป็นการปรับเคลวินนะครับ ปรับได้ตั้งแต่ 2,700 ถึง 6,500 เคลวิน ไม่มีอะไรยากครับ แล้วก็ปุ่มเพิ่มลดไฟปกติ เพิ่มลดได้ทีละ 1%แบบละเอียดก็ได้นะครับ ถ้ากดปุ่มกลางนะครับ ปุ่มปิดเนี่ย2ทีนะครับ ก็จะเป็นการเข้าโหมดเอฟเฟกให้เรากดแบบตัวเคลวินเนี่ยครับ เราก็จะเปลี่ยนได้เห็นไหมเอฟเฟกนะครับ ก็มีทั้งหมดนะครับ 12 ตัว ก็เลือกใช้เอานะครับเนี่ย อันนี้ผมก็เล่นตัวอย่างให้ดูนะครับ อาจจะแบบไม่ได้ลงลึกมากนะครับ เพราะว่าเอฟเฟกพวกนี้เพื่อนๆน่าจะดูกันมาเยอะแล้วนะครับ ไม่มีอะไรยากครับ ใช้งานง่ายมากๆ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัว AL60 กันดีกว่าว่าต่างกับ 2 ตัวนี้ยังไงนะครับ โอเคครับ ขอเปลี่ยน setup เล็กน้อยนะครับ ตัวด้านข้างผมเนี่ยก็จะเป็นตัว AL60 นะครับ เรียกว่าเป็นรุ่นใหญ่นะครับ จาก รุ่นเล็กนี่รุ่นเล็กสูบลมเหมือนกัน เรียกว่าเป็นเขาเรียกอยู่ใน segment เดียวกันแล้วกันครับ ต่างกันตรงที่ตัวนี้จะไม่มีแบตนะครับ แล้วก็จะให้กำลัง power ที่มากกว่า 2 ตัวที่แล้วนะครับกำลังเขาเนี่ยจะให้สูงสุดอยู่ที่ 68 วัตต์นะครับ ก็ถือว่าแรงเพียงพอนะครับสำหรับเป็น key light ถ่ายในห้องอย่างนี้ หรือว่านำออกไปด้านนอกก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราดูอุปกรณ์ภายในกล่องที่ตัวนี้ให้มากันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีตัวไฟมานะครับ แล้วก็ด้ามจับครับ แล้วก็ขาตั้ง C stand 1 ชิ้นครับ สาย Type C to Type C 1 เส้นครับ แล้วก็มีตัวต่อสำหรับรัด power bank ครับ กระเป๋าใส่อุปกรณ์ แล้วก็คู่มือการใช้งานครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นแบบเป่าลมเหมือน 2 รุ่นก่อนหน้านี้เลย แต่ด้วยความที่เขามีขนาดใหญ่เนี่ยเขาก็เลยมีเครื่องปั๊มลมมาให้ด้านบนนะครับ นี่ด้านบนหรือด้านล่างนี่ด้านล่างนะครับ ก็เราสามารถเปิดฝาแล้วก็กดปุ่มหนึ่งนะครับ รอ 20 วินาที มันก็จะพองจนเต็มนะครับ ซึ่งถ้าตัวเป่าลมแบตหมดก็สามารถชาร์จได้นะครับ ด้วยอะแดปเตอร์ Type A to Type C นะครับ อันนี้อาจจะจำกัดไฟนิดนึงนะครับ ต้องดูดีๆนะครับ และตัวนี้นะครับมาพร้อมกับรีโมทที่เราสามารถดึงออกมาได้นะครับ แล้วก็ควบคุมได้เลยนะครับ สเปคของเจ้าตัวนี้นะครับ น้ำหนักเนี่ยรวมด้ามจับนะครับ จะอยู่ที่ 820 กรัมนะครับ เท่าที่ผมลองชั่งดูนะครับ แล้วก็เคลวินนะครับ สามารถปรับได้ตั้งแต่ 2,700 จนถึง 6,500 เช่นกันนะครับ แต่ค่า CRI นะครับจะมากกว่า 2 ตัวที่แล้วหน่อยนะครับ มากกว่า 1 นะครับ ก็คือ 96 นะครับ การจ่ายไฟนะครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับ อันนี้จะไม่มีแบตในตัวนะครับ เราต้องจ่าย Type C นะครับ แต่ Type C ในที่นี้เนี่ยก็อาจจะมีจำกัดอยู่นิดนึงครับ ต้องเป็นหัว 100 วัตต์นะครับ ต้องจ่ายไฟ 100 วัตต์นะครับ ถึงไฟตัวนี้จะเป็น 60 วัตต์ แต่ผมลองใช้แล้วรู้สึกว่ามันค่อนข้างกระพริบนะครับ เหมือนมันไฟไม่พอนะครับ อาจจะต้องแรงกว่า 60 วัตต์นะครับ เขาก็แนะนำมาแล้วว่าให้ใช้เป็นอะแดปเตอร์ 100 วัตต์นะครับ ผมแอบรู้สึกนิดนึงว่าเขาน่าจะแบบอาจจะให้ปลั๊กอะไรมาเลยนะครับ เสียดายไปนิดนึง เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่มีอะแดปเตอร์ 100 วัตต์ใช้นะครับ แล้วก็ค่อนข้างมีราคาที่แพงอยู่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าหากเราอยากพกพาไปด้านนอกนะครับ เขาก็จะมีตัวรัด power bank มาให้นะครับ ซึ่ง power bank เนี่ยก็ต้องเป็นตัวที่จ่ายไฟ 100 วัตต์ได้เช่นกันนะครับ อาจจะมีราคาอีกนั่นแหละ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ นอกจากการควบคุมผ่านรีโมทนะครับ เขาก็ยังควบคุมผ่านแอปได้อีก ซึ่งผมลองโหลดแอปมาแล้วนะครับ ก็คือ Ulanzi Connect นั่นเอง จะมีการใช้งานที่ค่อนข้างรวดเร็วกว่ารีโมทมากๆเลยนะครับ ก็คือเรียกว่าปรับปุ๊บเปลี่ยนเลยนะครับ อันนี้มันจะมีความหน่วงๆนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นรีโมท หรือถ้าหากใครไม่มี power bank เนี่ยก็สามารถใช้ V-mount ที่จ่ายไฟแรงๆเนี่ยเสียบต่อ แล้วก็เป็น run and gun ได้เลย ถ้าออกไปถ่ายแบบอีเวนต์หรือว่าอะไรที่ต้องการความสวยงามหรือว่าไฟที่เขาเรียกว่า ให้กำลังเยอะกว่า แล้วก็เขาเรียกพื้นที่ก็จะกระจายมากกว่า แล้วก็ soft มากกว่าหน้าก็จะนวลกว่าเนี่ยตัวนี้ก็อาจจะเหมาะกว่า แต่ก็การพกพาก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับพอพับออกมาก็เล็กอีกเช่นกันครับ คือสามารถใส่กระเป๋าสะพายหรือว่ากระเป๋าเล็กๆ ออกไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็หายห่วงเช่นกันนะครับ ซึ่งไฟ AL60 เนี่ยก็จะสามารถปรับเอฟเฟกต์ได้ 10 รูปแบบอีกเช่นกันครับ แล้วก็เนี่ยเป็นข้อสังเกตนะครับ อันนี้ เราสามารถแกะไฟออกมาได้นะครับ มันก็จะเป็นแผงแบบ panel แบบเล็กๆ บางๆนะครับ เผื่อว่าใครเอาไป adapt ว่าไป ใส่กับ soft อื่น หรือว่าจะเอาไป rig กับอะไรก็ได้ เพราะว่าเขาตามมุมเนี่ยมันก็จะมีรูมาให้เกี่ยวนะครับ เผื่อว่าเราไปประยุกต์ใช้แบบอื่นก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ได้กำลังไฟที่แรงเช่นกัน 60 วัตต์นี่ก็ถือว่า เยอะนะครับ ถ้าแบบเป็นไฟ backlight หรือว่าไฟหยอดอะไรพวกนี้ ส่วนพวกขานะครับเขาก็จะสามารถปรับได้แบบ 180 เลยนะครับ ก็คือมาทางนี้ได้เลย เห็นไหม ปึ๊บ นะครับไอตัวหนีบตัวนี้เราก็สามารถเปลี่ยนมุมได้นะครับ ถ้าเราไม่ชอบเนี่ย เพราะว่ามันเหมือนเป็นหัวอารี่นะครับ แล้วก็ใช้เกลียว1:4นะครับเนี่ยเราบิดได้เลยว่าจะเอาแนวตั้งหรือจะเอาแนวนอนอะไรอย่างเงี้ยบิดได้หมดนะครับ ก็อยู่ที่การใช้งานของเราส่วนขาของเขาเนี่ยสมมุติเราวางอยู่บนขาเราจะยกไปที่อื่นก็ได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าด้านล่างเขาก็มีรูสำหรับไปต่อกับพวกขาตั้งไฟนะครับ ใช้งานได้สะดวกเช่นกัน อันนี้ผมชอบที่แบบว่าถ้าเอามาเป็นไฟแบบ top อย่างเงี้ยมันสวยมากเลยนะ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเหมือนลูกโป่งนะครับ มันก็จะให้แบบความนุ่มความ soft ที่เยอะมากๆอยู่แล้วนะครับ ถ้ามันเป็นไฟ top อะไรเงี้ยถ่ายสินค้าหรือว่าถ่าย product เนี่ยก็สวยเลยทีเดียว
อันนี้ทดสอบไฟ Ulanzi AL60 นะครับ อันนี้ลองใช้เป็น key ตัวเดียวเลยนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันก็ค่อนข้างเพียงพอนะครับ ตอนนี้ผมเปิด intensity อยู่ที่ 50% นะครับ ISO 1600 f2.8 แล้วก็ speed shutter 50 เนาะ เดี๋ยวผมจะลองปรับไอ้ intensity ขึ้นนะครับ ให้สว่างกว่านี้ โดยการใช้รีโมทนะครับ นี่ตอนนี้ 100% แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมลอง ลด ISO ลงนะครับปึ๊บปึ๊บ ISO อยู่ที่ 1000 นะครับ f 2.8 speed shutter 1:50 นะครับ นี่ ก็เรียกว่าจะ soft ได้ประมาณหนึ่งนะครับ ก็จะไม่ได้ soft มากมาย เพราะว่าผมว่าเขาออกแบบมาให้สำหรับผู้ใช้งานด้านนอก หรือว่าเป็นไฟเสริม หรือว่าไปถ่ายนางแบบอะไรเงี้ยถือช่วยไฟแบบเป็น ambient ด้านนอกมากกว่านะครับ หรือว่าเป็นสไตล์แบบถือในงานแต่งนะครับ แต่ก็ต้องการกำลังหรือ power ที่ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ
สรุปนะครับไฟทั้ง 3 รุ่นเนี่ยก็อยู่ที่ว่าใครเนี่ยอยากใช้งานแบบไหนต้องการแบบไหนนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะชอบไฟไอ้หลอดยาวเนี่ยพอรู้สึกว่ามันเอาไป rig ง่าย แล้วก็มีน้ำหนักที่เบานะครับ แล้วก็มีแม่เหล็กและมีแบตในตัวนะครับ ข้อที่ชอบเลย แต่ก็อาจจะมีข้อเสียตรงที่ถ้าเราใช้งานแบบต่อเนื่องยาวๆนะครับ มันก็อาจจะหมดต้องต่อ Type C เลี้ยงอยู่ดีนะครับ แต่ส่วนตัวเนี้ยมันก็จะได้กำลังไฟที่มากกว่านะครับ แล้วก็ต่อ power bank อะไรอย่างนี้เลี้ยงได้ ตัวสั้นก็อยู่ที่ว่าใครชอบกำลังประมาณไหน ส่วนตัวก็คิดว่าประมาณเนี่ย20 วัตต์เนี่ยกำลังดีเลยนะครับ แล้วก็ความยาวอะไรกำลังดีหมด rig กับขา C ง่ายนะครับ แล้วก็ประยุกต์ใช้ได้หลายอย่าง สมมุติว่ามันตึงๆอยู่ใช่ไหมผมปล่อยลมออก ปึ๊บผมก็สามารถแบบหักงออะไรได้ให้มันเป็นโค้งอย่างเงี้ยเพื่อแบบถ่ายสินค้าบนโต๊ะ หรือว่า จะถ่ายเราก็ได้เนี่ยแบบเอาไว้อย่างเงี้ยเห็นไหมให้เพื่อนช่วยถืออะไรเงี้ยหรือว่าถ่ายนางแบบอะไรอย่างงี้ก็ประยุกต์ใช้ได้ ก็แต่ละตัวก็จะแตกต่างกันออกไป มีข้อจำกัดแตกต่างกันนะครับ ก็อยู่ที่การใช้งานของเราแล้วแหละนะครับ ผมรู้สึกอิจฉาแบบช่างภาพสมัยนี้นะครับ คือมีไฟให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย ถ้าเป็นเมื่อก่อนคือตัวเลือกแทบไม่มีนะครับ ไฟพวกถือหรือไฟแบบสายอีเวนต์อะไรเงี้ยน่าจะชอบกัน ส่วนเรื่องราคาของทั้ง 3 ตัวนะครับ ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ตัว UA12 เนี่ยจะอยู่ที่ 1,999 บาทนะครับ ก็คือ 2,000 ทอน 1 บาทนะครับ ตัว 20 วัตต์ขึ้นมาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 2,599 บาทนะครับ แล้วก็ตัวรุ่นพี่นะครับจะอยู่ที่ 4,999 บาทครับ ยังไงก็ลองเลือกตามการใช้งานตามความเหมาะสมของงานตัวเองนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ในการช่วยเพื่อนๆเนี่ยตัดสินใจว่าจะเอาไฟตัวไหนดีนะครับ ทั้ง 3 ตัวนี้ก็ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ